วันนี้เรามาดูเหรียญของประเทศอังกฤษกันนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับสำหรับเหรียญนี้ก็ตามที่สืบราคามานะครับ เหรียญนี้ก็มีราคาต่ำและราคาสูงที่แตกต่างกันไปนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญ ซึ่งราคาที่ซื้อขายกันก็จะอยู่ที่หลักร้อยปลายๆถึงหลักพันกลางๆนะครับ ซึ่งบางเหรียญก็มีราคาเฉียดเกือบหมื่นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายนะครับสำหรับเหรียญนี้ก็ถือว่ามีสภาพที่ใช้งานไปแล้วนะครับ ก็ทำให้ราคาเหรียญนั้นอาจจะมีราคาไม่สูงมากนักนะครับสำหรับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญของประเทศอังกฤษนะครับ ซึ่งก็ถือว่าหายากเช่นเดียวกันครับ เหรียญนี้นะครับก็เป็นเหรียญของประเทศออสเตรเลียนะครับ ซึ่งระยะเวลาสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธนะครับที่สอง ซึ่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า นะครับ ซึ่งประเภทเหรียญเป็นเหรียญหมุนเวียน ซึ่งราคาหน้าเหรียญ ยี่สิบ เซนต์อัตราสกุลเงิน สอง ดอลลาร์ออสเตรเลียนะครับ ซึ่งก็เป็นรูปของพระราชินีอลิซาเบธที่สองนะครับ ซึ่งเหรียญดังกล่าวนี้ก็เป็นเหรียญที่ประกอบด้วยทองแดงและนิกเกิลนะครับ ประเภทขอบรูปร่างกลมนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่มีมูลค่าซื้อขายกันก็ราคายังไม่ถึงหลักร้อยนะครับ ราคาโดยสภาพที่ท่านผู้ชมและผู้ฟังกำลังชมอยู่นี้ก็ถือว่าราคายังไม่ถึงหลักร้อยนะครับเหรียญนี้นะครับก็เป็นเหรียญของฮ่องกงนะครับ เหรียญของฮ่องกงซึ่งก็สภาพเหรียญดังกล่าวนี้ก็มีการใช้งานแล้วนะครับทำให้ราคาเหรียญนั้นไม่มีมูลค่าสูงมากนักนะครับ ซึ่งก็เป็นเหรียญที่หาได้โดยทั่วไปนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับ มูลค่าที่ซื้อขายกันก็จะอยู่ที่ไม่เกินหลักร้อยนะครับ ถ้าสภาพสวยๆก็อาจจะถึงได้นะครับ แต่สภาพแบบนี้นะครับก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทนะครับ ซึ่งก็เป็นเหรียญที่ยังหมุนเวียนหาได้โดยทั่วไปนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญของฮ่องกงนะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ตรงด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็ถือว่าหาได้ง่ายนะครับสำหรับเหรียญนี้ ต่อไปเป็นเหรียญของคูเวตนะครับ เป็นเหรียญหมุนเวียนของคูเวต ซึ่งเป็นปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ถึงปีคริสตศักราช สองพันสิบ นะครับ สำหรับเหรียญนี้ ก็มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหก มิลลิเมตรนะครับ สำหรับเหรียญที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับ หนา หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักก็ หกจุดห้า กรัมนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเหรียญที่หมุนเวียนโดยทั่วไปนะครับ หาได้โดยง่ายนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ถ้าสภาพสวยๆก็อาจจะถึง ห้าสิบ บาทนะครับ แต่เหรียญนี้ที่ท่านกำลังรับชมรับฟังอยู่นี้ก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทนะครับ ก็ยังเป็นเหรียญที่หาง่ายนะครับ ยังหาไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับสำหรับเหรียญของประเทศคูเวตนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญของประเทศอินโดนีเซียนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับ ประเทศอินโดนีเซีย เป็นเหรียญปีคริสตศักราช สองพันสิบ นะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญปี สองพันสิบ ซึ่งมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบสี่จุดหนึ่งห้า มิลลิเมตรนะครับ หนา หนึ่งจุดหก มิลลิเมตร น้ำหนัก สี่จุดห้า กรัมนะครับ เหรียญดังกล่าวนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ใช้งานแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญของแท้มีร่อนดำบ้างตามสภาพนะครับ ราคาที่มีการซื้อขายกันก็อยู่ที่ราคา สิบ บาทถึง สามสิบ บาทนะครับ ถ้าสภาพสวยๆก็อาจจะถึง ห้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญหมุนเวียนทั่วไปของประเทศอินโดนีเซียนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญของประเทศฟิลิปปินส์นะครับ เป็นเหรียญของประเทศฟิลิปปินส์ เหรียญหนึ่งเปโซนะครับ เป็นเหรียญปีคริสตศักราช สองพันสิบ นะครับ หนึ่งเปโซ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญและด้านหน้าของเหรียญนะครับ สำหรับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ใช้งานแล้วนะครับ มีหมุนเวียนทั่วไป ซึ่งเหรียญที่ท่านกำลังรับชมรับฟังอยู่นี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่มีสภาพสึกกร่อนนะครับ ไปตามกาลเวลานะครับ มีร่องรอย เจาะบนพื้นเหรียญนะครับ ถ้าเหรียญสภาพแบบนี้ราคาก็ประมาณ สิบ บาทถึง ยี่สิบ บาทนะครับ ถ้าสภาพสวยๆอาจจะถึง ห้าสิบ บาท หรือถ้า มีคนต้องการจริงๆก็อาจจะถึง หนึ่งร้อย บาทนะครับ สำหรับเหรียญที่ท่านกำลังรับชมรับฟังอยู่นี้ราคาก็จะอยู่ที่ สิบ บาทถึง ยี่สิบ บาทนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญของประเทศเกาหลีใต้นะครับเป็นเหรียญ ราคาสิบวอนนะครับเป็นเหรียญปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับก็มีขนาด ยี่สิบสองจุดแปดหก มิลลิเมตรนะครับเหรียญนี้มีการใช้งานแล้วนะครับซึ่งเป็น เหรียญที่มีสภาพสึกกร่อนไปตามกาลเวลานะครับ ถ้ามีการใช้งานแบบนี้นะครับราคาก็ยังไม่สูงนะครับราคายังไม่สูงราคาที่ซื้อขายกันสภาพเหรียญแบบนี้นะครับก็ ยี่สิบ บาทถึง สามสิบ บาทนะครับถ้าสภาพใหม่ๆก็อาจจะมีราคาเพิ่มสูงขึ้นนะครับแต่เหรียญดังกล่าวนี้ก็ประมาณ ไม่เกิน สามสิบ บาทนะครับ เหรียญนี้นะครับก็เป็นเหรียญของประเทศฝรั่งเศสนะครับเป็นเหรียญของประเทศฝรั่งเศส ก็จะรูปแบบคล้ายๆกับเหรียญสิบบ้านเรานะครับ ก็เป็นเหรียญปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ ขอบด้านข้างเหรียญนะครับก็จะเป็น ทองเหลืองนะครับซึ่งราคาที่ซื้อขายกันก็จะอยู่ที่ราคา ยี่สิบถึงห้าสิบ บาทนะครับถ้าสภาพสวยๆก็อาจจะถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับแต่เหรียญที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่มีการใช้งานแล้วนะครับเป็นเหรียญหมุนเวียนทั่วไปทำให้ราคานั้นยังไม่สูงนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ไม่เกิน สามสิบ บาทนะครับต่อหนึ่งเหรียญนะครับถ้าเหรียญที่มีสภาพการใช้งานนะครับเป็นเหรียญของประเทศฝรั่งเศสนะครับ เหรียญต่อไปนะครับก็เป็นเหรียญที่มีรูปลักษณ์รูปแบบที่ ไม่เป็น วงกลมเหมือนเหรียญทั่วไปนะครับเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับมูลค่าหน้าเหรียญสิบเซนนะครับสิบเซน ก็ทั้งด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญนะครับสภาพเหรียญนี้ก็มีการใช้งานแล้วนะครับเป็นเหรียญปีคริสตศักราช สองพันเจ็ด นะครับเหรียญปีคริสตศักราช สองพันเจ็ด ซึ่งราคาที่ซื้อขายกันนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับสภาพการใช้งานแบบนี้ก็จะอยู่ที่ราคา เหรียญละนะครับ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทนะครับราคายังไม่แพงนะครับถ้าสภาพเหรียญที่ยังไม่มีการใช้งานก็อาจจะถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับแต่เหรียญที่ท่านกำลังรับชมรับฟังอยู่นี้นะครับ ก็มีราคาไม่ถึงสามสิบบาทนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญของประเทศอินโดนีเซียนะครับเป็นเหรียญหมุนเวียนของประเทศอินโดนีเซีย เป็นเหรียญปีคริสตศักราช สองพันสิบ นะครับซึ่งเหรียญดังกล่าวนี้นะครับก็เป็นเหรียญที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบสี่จุดหนึ่งห้า มิลลิเมตรนะครับหนา หนึ่งจุดหก มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งเหรียญดังกล่าวนี้ก็มีน้ำหนักอยู่ที่ สี่จุดห้า กรัมนะครับก็เป็นเหรียญ ของแท้ที่ใช้งานแล้วนะครับมีร่องรอยการใช้งานนะครับซึ่งเหรียญดังกล่าวนี้ถ้าสภาพแบบนี้นะครับก็จะอยู่ที่ราคา สิบถึงยี่สิบ บาทนะครับราคายังไม่สูงนะครับ สิบถึงยี่สิบ บาทถ้าสภาพสวยๆก็อาจจะถึง ห้าสิบ บาทนะครับ สภาพเหรียญที่ยังไม่ได้มีการใช้งานนะครับ เหรียญดังกล่าวนี้นะครับเป็นเหรียญของประเทศรัสเซียนะครับเป็นเหรียญของประเทศรัสเซีย ซึ่งเป็นเหรียญปีคริสตศักราช สองพันสิบเอ็ด นะครับด้านหน้าของเหรียญก็เป็นสัญลักษณ์ของประเทศรัสเซียนะครับด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหลังของเหรียญซึ่งเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่มีการใช้งานแล้วนะครับเหรียญที่มีการใช้งานแล้ว ซึ่งทำให้ราคาก็ยังไม่สูงมากนักนะครับซึ่งเหรียญนี้นะครับก็ได้มีการซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณ เอ่อ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับถ้าสภาพสวยๆก็อาจจะถึง สองร้อย หรือ หนึ่งร้อย กว่าบาทนะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ใช้งานแล้วนะครับจึงทำให้ มีราคาไม่สูงมากนักนะครับสำหรับเหรียญนี้ราคาไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับก็ยังมีหมุนเวียน หาได้ง่ายโดยทั่วไปนะครับสำหรับเหรียญประเทศรัสเซียนะครับ เหรียญดังกล่าวนี้นะครับก็เป็นเหรียญของประเทศอิสราเอลนะครับเป็นเหรียญของประเทศอิสราเอลซึ่งเป็นเหรียญ ที่มีการใช้งานแล้วนะครับเป็นเหรียญสัญลักษณ์ของรูปจอกนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญสะสมเก่าเก็บนะครับสภาพมีการใช้งานแล้วนะครับด้านข้างของเหรียญนะครับด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญซึ่งสภาพแบบนี้นะครับก็มีการซื้อขายกันอยู่ที่ราคา ยี่สิบถึงสามสิบ บาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับซึ่งราคาก็ยังไม่สูงมากนักนะครับถ้าเป็นเหรียญที่เป็นเหรียญที่ยังไม่มีการใช้งานก็จะเพิ่มมูลค่าทำให้เหรียญดังกล่าวมีมูลค่าราคาสูงไปด้วยนะครับแต่สำหรับเหรียญนี้นั้นก็จะอยู่ที่ราคา ยี่สิบถึงสามสิบ บาทนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ เหรียญดังกล่าวนี้นะครับก็เป็นเหรียญของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เป็นเหรียญของประเทศสหรัฐอเมริกาปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ซึ่ง มีราคาหน้าเหรียญหนึ่งเซนนะครับ ขนาดของเหรียญนั้น สิบเก้า มิลลิเมตรนะครับ ราคาที่มีการซื้อขายกันนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญขนาดเล็ก หนึ่งเซนนะครับ ซึ่ง ราคาที่ซื้อขายกันก็จะอยู่ที่ราคา ยี่สิบถึงสามสิบ บาท ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญด้วยนะครับ ถ้าเหรียญมีสภาพใหม่ๆก็อาจจะมีมูลค่าราคาเพิ่มสูงขึ้นนะครับ แต่เหรียญดังกล่าวนี้ก็ มีราคา ยี่สิบถึงสามสิบ บาทนะครับ ซึ่งเหรียญมีการใช้งานแล้วนะครับสำหรับเหรียญนี้ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญนะครับ เหรียญนี้นะครับก็เป็นเหรียญของประเทศออสเตรเลียนะครับ เป็นเหรียญของประเทศออสเตรเลีย เป็นเหรียญปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับสำหรับเหรียญนี้ สภาพก็มีการใช้งานแล้วนะครับสำหรับเหรียญนี้ ราคาที่ซื้อขายกันก็จะอยู่ที่ราคา ห้าสิบ บาทถึง เจ็ดสิบ บาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญด้วยว่ามีการใช้งานแล้วหรือว่า ยังเป็นเหรียญที่ยังไม่ได้ใช้งานนะครับสำหรับเหรียญที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่มีสภาพการใช้งานมาแล้วนะครับสึกกร่อนตามกาลเวลานะครับ ก็ทำให้ราคาเหรียญนั้นยังมีมูลค่าไม่สูงนะครับ ยังไม่ถึง หนึ่งร้อย บาท ราคาที่ซื้อขายกันก็อยู่ที่ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ บาทนะครับ โดยสภาพของเหรียญเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ราคาเหรียญนั้นมีมูลค่าเพิ่มนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญต่างประเทศของประเทศรัสเซียนะครับ เป็นเหรียญปีคริสตศักราช สองพันสิบสอง นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญขนาด ยี่สิบสอง มิลลิเมตรนะครับ สภาพของเหรียญนั้น เป็นเหรียญที่หนาพอสมควรนะครับ ขอบด้านข้างเหรียญนะครับ ซึ่งผ่านการใช้งานแล้วตามสภาพนะครับ ซึ่งราคาเหรียญดังกล่าวนี้นะครับ ก็มีการซื้อขายกันอยู่ที่ราคา ยี่สิบถึงสามสิบ บาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญด้วยนะครับ ถ้าเหรียญนั้นมีสภาพใหม่ยังไม่มีการใช้งานราคาก็อาจจะสูงถึง หนึ่งร้อย บาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับ แต่เหรียญดังกล่าวนี้ราคาอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทนะครับ เพราะว่ามีการใช้งานแล้วนะครับ เป็นเหรียญของประเทศรัสเซียนะครับ ปีคริสตศักราช สองพันสิบสอง นะครับสำหรับเหรียญนี้ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ ยี่สิบห้า เซนต์นะครับมูลค่าหน้าเหรียญ ยี่สิบห้า เซนต์ของ ประเทศตุรกีนะครับของประเทศตุรกีซึ่งสภาพของเหรียญก็มีการใช้งานแล้วนะครับสำหรับเหรียญนี้ ซึ่งก็ทำให้ราคาเหรียญนั้นมีมูลค่าไม่สูงนะครับซึ่งราคาเหรียญนี้ที่มีการซื้อขายกันจะอยู่ที่ราคา ยี่สิบถึงสามสิบ บาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญดังกล่าวด้วยนะครับว่ามีการใช้งานแล้วหรือไม่นะครับซึ่งโดยทั่วไปแล้วเหรียญที่มีการใช้งานแล้วก็จะมีมูลค่าไม่สูงนะครับมีมูลค่าไม่สูงซึ่งเหรียญนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่มีการใช้งานนะครับราคาจึงยังไม่สูงนะครับซึ่งเป็นเหรียญของตุรกีนะครับราคาอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทต่อหนึ่งเหรียญขึ้นอยู่กับสภาพการใช้งานมาแล้วนะครับ เหรียญดังกล่าวนี้นะครับก็เป็นเหรียญของประเทศรัสเซียนะครับเป็นเหรียญของประเทศรัสเซียซึ่งก็เป็นเหรียญที่มีขนาดเล็กนะครับเอกลักษณ์เฉพาะตัวของประเทศรัสเซียนะครับเป็นเหรียญปีคริสตศักราช สองพันสิบ นะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญปี สองพันสิบ ซึ่งก็เป็นเหรียญที่มีขนาด สิบแปดจุดห้า มิลลิเมตรนะครับมีสภาพการใช้งานมาแล้วนะครับสำหรับเหรียญนี้ก็ถือว่ามีราคายังไม่สูงนะครับราคาที่มีการซื้อขายกันก็จะอยู่ที่ราคา ยี่สิบถึงสามสิบ บาทแล้วแต่สภาพของเหรียญนะครับซึ่งถ้าเหรียญยังไม่มีการใช้งานก็จะมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นนะครับแต่เหรียญดังกล่าวนี้อยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ บาทนะครับถ้าสวยกว่านี้เองก็จะอาจจะถึง สามสิบ หรือ สี่สิบ บาทนะครับ